ตอนเจ้าเจ้าก็ไม่รู้จะกินอย่างเนาะกินสุกี้แล้วกัน อันนี้หมูสามชั้นนะคะ สมศรีเอาไปทอดกันเจ้า เพราะมันเป็นมันเนาะเสร็จแล้วก็มาตั้งน้ำซุปใส่กระเทียม ใส่กะหล่ำปี ใส่ใบตั้งโอ หรือว่าผักกำปืนนั่นแหละเจ้า ใส่วุ้นเส้นลงไปเจ้าเอาทุกอย่างมันสุกพร้อมกันเลย เนี่ยตัวเจ็ดตัวสมศรีคนติด คนติดนิสัยอะเนาะไผ่ลำคันก็ขอสุมาด้วยเนอะ <laughs> ใส่น้ำนิดเดียว สมศรีจะให้มันคุกคิก เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องชูรสรสดีซีอิ๊วขาว ตามใจชอบเลยเจ้าใครชอบแบบไหนก็ใส่ลงไป เราก็จะทำเหมือนต้มจืดอะใส่ไข่ลงไปหนึ่งแกน สุกแล้วใส่พริกไทยเจ้า เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ไปกินด้วยกันเจ้า สุกี้ค่ะสุกี้ เจ้าเจ้าก็ไม่รู้จะกินอย่างนะง่ายๆแล้วกัน สไตล์สมศรีกะหล่ำปีวุ้นเส้น พริก มากินด้วยกันเจ้า อืมเหมาะอืมอร่อย ฮัลโหลหมู อืม เข้าท่าเหมาะดีกินอุ่นๆร้อนๆ